สวัสดีค่ะ พบกับดิฉันเกตุมณีพยากรณ์ดวงชะตานะคะ วันนี้จะมาทำนายดวงของชาวราศีมีนในช่วงเดือนธันวาคม ท่านใดที่เกิดราศีมีนหรือลัคนาราศีมีนนั้นนะคะ ก็ลองเข้ามาเช็คดวงชะตาได้นะคะว่าดวงของคุณจะเป็นเช่นไรนะคะ ชาวราศีมีนนะคะ ต้องบอกว่าในช่วงเดือนธันวาคมนี้นะคะ เป็นช่วงที่ตัวคุณนะคะ จะมีโอกาสดีๆนะคะ เข้ามาให้กับชีวิตนะคะ เขาเรียกว่าเป็นช่วงที่เปิดรับโอกาสที่ดี เปิดรับสิ่งใหม่นะคะ หรือว่ามีความปิติยินดีนะคะ ในสิ่งที่เผชิญอยู่นะคะ เขาเรียกว่ามีโอกาสดีๆเข้ามาให้กับชีวิต หรือชีวิตของชาวราศีมีนนั้น คุณมีโอกาสที่จะมีเรื่องให้เปลี่ยนแปลง มีการพลิกผันนะคะ ในกิจกรรมชีวิตบางอย่างเกิดขึ้น หรือมีการปรับเปลี่ยนรูปแบบในการชีวิต ในเป็นไปในรูปแบบใหม่ๆ หรือเป็นไปในรูปแบบที่มันต่างจากรูปแบบเดิมมากขึ้นนะคะ ชาวราศีมีนเนี่ยนะคะ ในช่วงเดือนธันวานั้นนะคะ ก็เป็นช่วงที่คุณนั้นจะมีเรียกว่าเป็นช่วงที่คุณเนี่ยโฟกัส เอาใจไปโฟกัสในเรื่องของการทำงานมากนะคะ มีโอกาสที่จะมี เรียกว่าเป็นช่วงที่งานเข้านะคะ มีงานทำควบคู่ มีงานคู่ขนาน หรือเป็นช่วงที่คุณจะมีโอกาสดีๆทางการงาน มีโชคในด้านของการทำงานเข้ามาเกิดขึ้น หรือทำอะไรเกี่ยวกับการงานเนี่ย คุณจะได้จะได้รับการชื่นชมทางการงานนะคะงานที่ดำเนินอยู่มีโอกาสที่จะสำเร็จผลไปในทางที่ดี ไปในทางที่คุณตั้งเป้าไว้นะคะ หรืองานบางงานที่คุณรับผิดชอบอยู่จะเกิดโอกาสดีๆเข้ามาให้กับเจ้าชะตานะคะ เป็นช่วงที่คุณจะมีความโชคดีทางการงานเกิดขึ้นไม่ทางตรงก็ทางอ้อม ไม่ทางตรงก็ทางอ้อมนะคะ แล้วก็ชาวราศีมีนนั้นเนี่ยนะคะ ถ้าผู้จะโดดเด่นในเรื่องของการทำงานมากเป็นพิเศษนะคะ ถ้าดวงมันจะปังจะเฮงเนี่ยมันก็จะเฮงจะปังจากการที่มีงานเข้ามานั่นเองนะคะ ท่านใดที่มีปัญหาทางการงานเนี่ยหรือตกงานใดๆก็แล้วแต่เนี่ยในช่วงเดือนธันวาคมนี้คุณต้องได้รับโอกาสดีๆในเรื่องของงานในเรื่องของอาชีพนะคะ รวมไปถึงท่านที่มีงานทำหรือมีอาชีพประจำอยู่แล้วเนี่ยก็มีโอกาสที่จะมีอาชีพใหม่ๆเข้ามาให้คุณได้หยิบจับให้คุณได้ทดลองทำหรืองานบางงานที่คุณดำเนินอยู่มันสามารถแตกแขนงนะคะ แตกหน่อออกไปได้เรื่อยๆ เขาเรียกว่ามีการขยับขยายงาน นะคะ จากหน้างานเดิมมีการขยับใหญ่ขยายงานเกิดขึ้น หรืองานบางอย่างมันมันเป็นในลักษณะที่ว่ามันผลิดอกออกผลมากขึ้นนะคะ มีช่องทางในเรื่องของอาชีพเนี่ยหลากหลายอาชีพ หรืออาชีพประจำที่ทำอยู่เนี่ยนะคะ มันแตกแขนงไปเรื่อยๆอย่างนี้ก็ได้ มีเครดิตมีความน่าเชื่อถือทางการงานมากขึ้น ชาวราศีธนูขออภัยค่ะ ชาวราศีมีนเนี่ยดวงยังบอกอีกว่าคุณจะมีตัวอิจฉาทางการงานนะคะ เรื่องงานต่างๆเนี่ยเป็นช่วงที่คุณจะมีความโดดเด่นในเรื่องของงานนะคะ หรือสังคมที่ทำงานเนี่ยคุณจะมีความโดดเด่นมาก แล้วก็จะมีศัตรู มีตัวอิจฉา มีคนริษยา หรืองานบางอย่างที่คุณกระทำอยู่เนี่ย มันมีโอกาสที่จะโดนกลั่นแกล้งทางการงาน หรืองานมัน มันล่าช้า ล่าช้าโดยที่ว่ามีคนกลั่นแกล้งคุณในที่ทำงาน หรือถ้าคุณไปขอร้องขอความช่วยเหลือจากใครเนี่ยนะคะ ในที่ทำงานไม่ว่าจะเป็นผู้หลักผู้ใหญ่หรือเพื่อนร่วมงานเนี่ยมันมีโอกาสที่จะไม่ได้รับความร่วมมือจากเขาเท่าที่ควร มีโอกาสมีศัตรูทางการงานเกิดขึ้น มีคนอิจฉาริษยาในที่ทำงานด้วยเช่นกัน ดวงยังบอกอีกว่า ชาวราศีมีนเนี่ยช่วงนี้คุณจะเอาใจไปโฟกัสกับคนในครอบครัว เป็นห่วงคนในครอบครัว หรือมีโอกาสที่จะมีงานทำร่วมกับคนในครอบครัวนะคะ เช่นมีมีการทำงานร่วมกับกับคนในครอบครัว เช่น ถ้ามีสามีภรรยา มีคนรักก็มีโอกาสทำงานร่วมกับคู่ครองคนรัก หรือถ้ามีลูกก็มีโอกาสที่จะทำงานร่วมกับลูก คำว่าครอบครัวเนี่ยมันหมายถึงพ่อแม่สามีภรรยาหรือลูกก็ได้นะคะ เพราะว่าดวงเนี่ยมีโอกาสทำงานร่วมกันกับคนในครอบครัวนะคะ แล้วก็รวมไปถึงดวงมีโอกาสที่จะมีความโชคดีในเรื่องของหลักทรัพย์ด้วยเช่นกันสำหรับชาวราศีมีนนะ ในช่วงเดือนธันวาคมนี้ท่านมีโอกาสได้หลักทรัพย์ได้ทรัพย์ใหญ่ๆเข้ามาไม่ว่าจะเป็นที่ดิน เป็นบ้าน เป็นรถ เป็นร้านค้า หรือเป็นสำนักงานใหม่ คุณมีโอกาสดีๆในเรื่องของหลักทรัพย์ ในเรื่องของทรัพย์ใหญ่ๆเกิดขึ้น เพราะว่าเป็นช่วงดวงชะตาของชาวราศีมีนเนี่ยคุณจะมีงานเข้ามากขึ้น ในเรื่องของงานตรงนี้มันจะก่อรายได้ก่อลาภผลเข้ามาเป็นอย่างดีนะคะ ต่อมานะคะในเรื่องของการเงินการทองต้องบอกว่าเรื่องเงินเนี่ยท่านสำหรับท่านที่มีรายได้จากต่างประเทศต่างถิ่นแดนไกลรายได้ตรงนี้จะเป็นไปในทิศทางที่ดีมากขึ้นกว่าเดิม คนที่มีรายได้จากต่างประเทศ คุณจากเดิมที่คุณมีอยู่เนี่ยคุณมีโอกาสหาเงินได้มากขึ้นจากการต่างประเทศต่างถิ่นแดนไกลสำหรับท่านที่มีรายได้จากต่างประเทศอยู่แล้วนะคะ แต่ท่านใดที่ไม่มีช่องทางรายได้จากต่างประเทศเลย ต้องบอกว่าเป็นช่วงที่การเงินของคุณนั้นจะมีความ แปรปรวน นะคะ คือมีเรื่องเสียเงินมีรายจ่ายมากขึ้นด้วยเช่นกัน มีความแปรปรวนในเรื่องการเงินการทอง หรือมีความตึงเครียดบางอย่างในเรื่องการเงินการทองเกิดขึ้น หรือจะแปลว่าชาวราศีมีนเงินที่คุณหามาได้เนี่ยจะมีรายจ่ายรออยู่ คือมีแผนที่จะจ่ายจ่ายจ่ายอยู่แล้วนะคะ และชาวราศีมีนท่านใดที่มี รายจ่ายที่มันเป็นประโยชน์ต่อตัวคุณเนี่ยนะคะ เช่นเอาเงินไปลงทุนเกี่ยวกับหลักทรัพย์เสียเงินไปกับการซื้อที่ดินซื้อบ้านซื้อหลักทรัพย์ไว้เป็นของตัวเองถือว่าดี นะคะ ต้องหาวิธีแก้เคล็ดดวงโดยการเสียเงินไปกับรายจ่ายที่มันเป็นประโยชน์มากที่สุดนะคะ เพราะดวงชะตาชาวราศีมีนนั้นจะมีเรื่องจับจ่ายใช้สอยค่อนข้างที่จะเยอะพอสมควรนะคะ แล้วก็ดวงเนี่ยความแปรปรวนในเรื่องของการเงินการทองเนี่ยมันก็มีเพิ่มขึ้นเขาเรียกมีเรื่องให้พลิกผันเปลี่ยนแปลงทางการเงิน นะคะ แล้วก็ต้องบริหารจัดการกันให้ดีนะคะ อย่าประมาทในการใช้เงินใช้ทองด้วย ต่อมาสุขภาพชาวราศีมีนนั้นต้องระวังเกี่ยวกับสายตาให้มากๆนะคะ สายตาตาผ้ามัว สายตาความดันไมเกรนหลอดเลือดนะคะ ต้องดูแลสุขภาพกันให้ดีด้วยนะคะ แล้วก็เกี่ยวกับระบบประสาทระบบสมอง กระเพาะอาหารกระเพาะปัสสาวะด้วยนะคะ ชาวราศีมีนเนี่ยนะคะ ช่วงเดือนธันวาคมนะคะ เป็นช่วงที่คุณเนี่ย ช่วงนี้ทำอะไรอาจจะทำ ทำคุณใครไม่ขึ้น นะคะ หมายความว่าในเรื่องของด้านผู้หลักผู้ใหญ่เนี่ยอาจจะมองคุณไม่ดีนะคะ ผู้หลักผู้ใหญ่บางคนมองคุณไม่ดี เขาดูถูกคุณ เขา เขาเรียกว่าเขาคือไม่ว่าคุณจะทำอะไรในด้านของผู้หลักผู้ใหญ่เนี่ย ค่อนข้างที่จะ ถูกมองข้าม ผู้หลักผู้ใหญ่มองข้ามไม่เห็นคุณค่าไม่เห็นศักยภาพ ถ้าพูดถึงในเรื่องของการทำงานเนี่ย ในเรื่องของการเข้าหาผู้หลักผู้ใหญ่ค่อนข้างที่จะเป็นไปได้ยาก ผู้หลักผู้ใหญ่บางคนเนี่ยอาจจะไม่ ไม่ถูกโฉลกกับคุณก็ได้นะ เพราะว่าเป็นช่วงที่ดาวพฤหัสบดีเนี่ยเข้าอยู่อยู่ในภพวินาศเนี่ยมันก็แปลว่า ผู้หลักผู้ใหญ่ไม่ให้คุณ หรือไปเจอผู้หลักผู้ใหญ่ที่ไม่มีบารมีเท่าคุณนะคะ เจอผู้หลักผู้ใหญ่ที่วาสนาน้อยนะคะ ถ้าในเรื่องของการขอร้องขอความช่วยเหลือจากผู้หลักผู้ใหญ่เนี่ยค่อนข้างเป็นไปได้ยากที่เขาจะช่วยเหลือ นะคะ ก็หลักๆแล้วมีเพียงเท่านี้ฝากกดติดตามกด subscribe ด้วยวันนี้สวัสดีค่ะ